โรงพยาบาลจุฬาภรณ์จัดงานวันเด็กแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด Healthy Kids in ซี อาร์ เอ Wonderland สองพันยี่สิบห้า เปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนพร้อมครอบครัวได้เรียนรู้เกี่ยวกับสุขภาพและเทคโนโลยีการแพทย์ ผ่านกิจกรรมต่างๆ โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์ ลีลาอุดมลิปิ พร้อมด้วยทีมแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ คณาจารย์และพี่ๆนักศึกษาจากส่วนงานคณะต่างๆของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เข้าร่วมจัดฐานกิจกรรมเพื่อให้น้องๆหนูๆได้ร่วมผจญภัยไปกับโลกสุขภาพ ณ ห้องประชุมคอนเวนชั่นฮอลล์ ชั้น หก อาคารโรงพยาบาลจุฬาภรณ์
ก็ขอบขอบคุณสื่อมวลชนนะฮะที่ให้เกียรติทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับได้ให้ข้อมูลเรื่องวันเด็ก คือการจัดงานวันเด็กปีนี้นะครับ ทางเครือข่ายโรงพยาบาลมหาลัยแล้วก็หลายโรงพยาบาลเนี่ยก็ได้พร้อมกันจัดนะครับเพราะว่าเราเห็นว่าเด็กเนี่ยเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติอย่างที่ทุกคนทราบ สำหรับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เองนะครับนะภายใต้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยนะครับก็ได้เห็นเล็งเห็นความสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้จัดนะงานภายใต้ธีมการผจญภัยของเด็กนะครับในโลกสุขภาพ เหตุผลเพราะว่า เอ่อ ในเรื่องของเราอยากให้เด็กรู้จักโรงพยาบาลรู้จักสถานพยาบาลมากขึ้น รู้ไปทำไรเพราะว่าการที่วันเด็กเนี่ยและความสำคัญกับก็อาจจะได้เรื่องของกิจกรรมความเพลิดเพลินแต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากสอดแทรกคือ ความรับรู้ทางด้านสุขภาพ ซึ่งถ้าจะไปดูในบูธของเราแต่ละจุดก็จะสอนอย่างเช่น เรื่องของอาหารเรื่องของอวัยวะนะครับแต่สิ่งที่มากกว่านั้นเราอยากสร้างแรงดลบันดาลใจ เพราะเด็กเนี่ยเขาจะมีความคิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขามาได้รับรู้เรื่องของการแพทย์โดยเฉพาะเครื่องมือที่เป็นไฮเทคโนโลยี นะครับเขาอาจจะมี จุดประกายแห่งความคิดของเขาในวันข้างหน้าเขาจะได้เป็น บุคลากรด้านสาธารณสุขถ้าเขาอยากเป็นและเป็นบุคลากรด้านสาธารณสุขที่มีคุณค่าคือคิดเป็น นะครับทำให้เรามีความมั่นคงทางการแพทย์เหมือนกับที่ประเทศเรา นะผ่าน โควิดมาเหมือนกับที่ชาวโลก นะยอมรับนะครับเพราะหลายอย่างตอนนี้หลายๆอย่างตอนนี้เราเป็น สั่งสั่งเข้านะฮะจากต่างประเทศแต่ถ้าเกิดเราสามารถสร้างแรงบันดาลใจเนี่ยเด็กเราอาจจะคิดเองช่วยคิดเพราะฉะนั้นเราก็จะมีสิ่งประดิษฐ์หรือนวัตกรรมทางการแพทย์ด้วย รวมทั้ง รวมทั้งสามารถช่วยเหลือ เอ่อเพื่อนมนุษย์ข้างๆบ้านอย่างเช่นเราสอนโปรแกรม ซี พี อาร์ นะครับไฮไลท์ของงานเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมในห้องประชุมรวมนะในภาคเช้านะครับก็จะมีประกอบด้วยสองส่วนส่วนหนึ่งก็เป็นคุณหมอมาให้ความรู้ทางการแพทย์นะครับตรงนี้ว่าอวัยวะแต่ละอวัยวะเนี่ย ทำงานอย่างไรที่สำคัญคือดูแลมันอย่างไรไม่ให้มันเสื่อม นะฮะเร็วนะครับอันที่สองก็จะเป็นบูธต่างๆนะครับก็มีสองส่วนส่วนหนึ่งก็จะเป็นบูธที่ ในเรื่องของการฝึกสมาธิเด็ก การสร้างสรรค์นะแนวความคิดกับอีกด้านนึงคือด้านการแพทย์เช่นการเรียนรู้อวัยวะนะครับการผลิตนะครับน้ำหอมผลิตยาดมนะครับหรือแม้กระทั่ง หัดปรุงอาหารเองโดยรู้ว่า โอ้อาหารอย่างแซนด์วิชเนี่ยเรามีองค์ประกอบอะไรบ้างแล้วจะมีประโยชน์กับเราอย่างไร ส่วนส่วนที่สองที่เป็นส่วนสำคัญคือเราพาไปดูพื้นที่ นะครับหน้าที่จริง ยกตัวอย่างเช่น เราให้ไปดูรถฉุกเฉิน พร้อมให้ดูอุปกรณ์ในรถฉุกเฉินว่าเป็นอย่างไร นะและก็สอนให้เด็กทำ ฟื้นคืนชีพหรือ ซี พี อาร์ ด้วยตัวเอง หรืออันที่สองก็คือเราพาไปดู แผนกเอ็กซเรย์นะครับเด็กก็จะได้เห็นเครื่องอัลตราซาวด์นะครับเห็น ซี ที สแกนนะครับเห็น เอ็ม อาร์ ไอ เขาก็จะได้โอไม่กลัวแต่ขณะเดียวเขาคงต้องไปคิดต่อนะว่าเอ๊ะทำไมมันทำงานอย่างไรเพราะว่าเอ่อ เจ้าหน้าที่เราก็จะให้คำแนะนำและก็จุดประกายตรงนี้ จุดที่สามก็เป็นจุดเอ่อเกี่ยวกับทางด้านหัวใจและหลอดเลือดก็คือดูเอ็กโคนะครับหรือดูฟังเสียงปอด เสียงหัวใจ เด็กเขาจะได้รู้ว่าอ้อธรรมชาติเราเป็นอย่างไรนะฮะแล้วผมคิดว่าเด็กสมัยเนี้ย เอ่อ perception หรือความรับรู้เยอะขณะเดียวเขาก็จะฉลาดไปคิดต่อ จุดสุดท้ายคือเราไปห้องที่คนคนจะกลัวก็คือห้องผ่าตัด นะเราก็จะมีบรรยากาศห้องผ่าตัดจริงมีเตียงผ่าตัดมีไฟผ่าตัดแล้วก็มีหุ่นให้เหมือนกับน้องเนี่ยเป็น ศัลยแพทย์นะครับผมคิดว่าตรงนี้จะเป็นจุดประกายให้เด็กเรามีความคิดนะนะแล้วก็รับรู้ทางด้านสุขภาพหรือ การบริการทางการแพทย์เป็นทางเลือกเขาของชีวิต นะฮะ เอ่อผลตอบรับก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะครับนะที่ให้ความสนใจ เพราะดูจากห้องประชุมนี้ก็แน่นหนานะฮะอย่างน้อยๆก็ หกเจ็ดร้อย คนนะครับแล้วก็ยังอยู่นอกห้องประชุมอีก นะครับและสิ่งที่เราเอ่อชื่นชม คือทั้งเด็กทั้งผู้ปกครองเนี่ยโฟกัสไม่ได้โฟกัสของจับรางวัลนะฮะโฟกัสที่จะให้ เอ่อน้องๆของเราเนี่ย เอ่อได้ ทำกิจกรรมตรงนั้นเพราะกิจกรรมแต่ละอันเนี่ยล้วนมีประโยชน์นะผมคิดว่าตรงนี้ได้ได้เป็นประโยชน์เขาสามารถผลิตน้ำหอมเองยาดมเองนะครับหรือทำแซนด์วิชเป็นนะฮะหรือว่าเอ่อทำศิลปะหรือใช้สมาธิในการที่จะยกตัวอย่างนะครับเอา เอ่อสิ่งเอาตัวสิ่งประดิษฐ์เนี่ยไปใส่ในหลอดแก้วผมคิดว่านี่เป็นการฝึกทักษะทางด้านสมาธิแล้วก็เอ่อทักษะของการใช้ มือโดยใช้ที่เขาเรียกเอ่อ fine movement นะครับ เอ่อปีหน้าต้องมีแน่นอนคือคืออย่างนี้ครับเอ่อการจัดเนี่ยไม่ใช่เฉพาะโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลมหาลัยทั่วประเทศนะครับโรงพยาบาลกระทรวงสาธารณสุข นะฮะนะก็จะมี สิ่งดีๆเพราะฉะนั้นทุกคนมีเจตจำนงเดียวกันนะโรงพยาบาลมหาลัยเนี่ยทั้งศิริราช จุฬาลงกรณ์รามาธิบดีวชิระพระมงกุฎธรรมศาสตร์นะครับนะ เชียงใหม่ นะครับขอนแก่นมนเรศวรมสงขลาราชวิถีของกรมการแพทย์ทุกคนล้วนเห็นความสำคัญและเราร่วมมือกันจัดและจริงๆก็ต้องขอบคุณทางหมอพร้อมนะฮะที่จะเป็นเครื่องมือในการบุ๊กนะครับตรงนี้นะครับก็ต้องขอบคุณด้วย